เจ้ มาขับรถแล้ว เห็นไหม เอ้ย มาเห็นหยังวะ มาบ่ได้ซอยเวียฮะ มาทำไม กลับบ้านแล้วได้หญ้าเต็มรถแล้วบัด ถนนสี่เลนเพิ่งเฮ็ดครับ อยู่ในระหว่างก่อสร้าง ปี66ก็น่าจะเสร็จ จาก ตำบลโนนลังมาถึง ตำบลบ้านดูในช่วงกิโลเมตรที่18ครับ ส่วนทางเมืองสวงก็มาถึง ตำบลบ้านดูเช่นกันนะครับ ยังมาท่านจวบกัน รถเพิ่งมาเกตครับ ช่วงหน้าฝนรถบ่ได้มาเกต แล่นบ่ได้ เข้าบ้านแล้วครับ ได้หญ้า รถคูโบต้าหนึ่งแล้ว ว่าได้กินเนาะพี่น้องเอาให้ง่วยควายช่วงนี้ตัดหญ้าหญ้าก็บ่ใครปงนะครับ เพราะว่าในช่วง พักตัวนะครับหญ้าจะบ่ใครออก ตัดแล้วก็นาน หลังปีใหม่หญ้าถึงจะงามนะครับสำหรับ ผู้ที่หาหญ้าให้งัวให้ควายบ่แม่นหญ้าปลูกนะครับแต่หญ้าปลูกก็จะง่ายนะครับแพงโกลา ใกล้จะฮอดบ้านแล้วครับ ระยะทางก็1 กิโลเมตรเศษๆครับจากหน้ามา บ้าน นี่แหละครับเขา หน้าปีนะครับ ล่มแล้วครับล่มแล้ว ล่มแน่กับพ่ได้เขานะครับเขาที่จะล่มก้อน สุก จะเป็นประจำทุกปีนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว อาหารมาแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่เด็กๆ เฮ้ย นี่แหละว่ามีรถยนต์คือเขา มีแต่รถคูโบต้า สตาร์ทจนหัวสั่นหัวค้อน ไหนลูก หิวอ่ะ หิวอะไรนี่ หิวแล้วนี่ เพชร น้องเพชร เอ้ย ไอ้เจ้ามีโชค ไปมุดน้ำให้ยังนี่ เขาเปิดน้ำมาให้กินเนี่ย เฮ้ยเอาแต่หัวไปจุ่มเหรียญ เป็นยังไงนี่ฮะ เป็นไง เฮ้ย เอ้ย มาหุ่มมาหออยากกิน <laughs> น้องเพชรนี่เอายิ้ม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 ทีละ ยิ้มใส่กล้องนะ ยิ้มโอ้ยบ่ยิ้ม ไปแล้วครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ